ในเช้าของวันนี้ที่มุมอาหารพิเศษก็ยังคงมีทั้งศิษย์เก่าแล้วก็มีแม่ฐานทำงานกันอย่างคึกคักนะคะ ซึ่งในขณะที่เรามาเยือนฐานนี้ก็กำลังผัดไทยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นผัดไทยนะคะ สำหรับฐานนี้นะคะจะเป็นฐานงานที่มาร่วมด้วยช่วยกันในช่วงเช้าค่ะ พอช่วงบ่ายแล้วจะต้อง พากำลังหนุ่มๆทั้งหลายนี้กลับไปเพื่อจะแก้ปัญหาน้ำท่วมหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่ทำอาหารเจเสร็จแล้วทีมหนุ่มๆก็ไปร่วมประชุมกับท่านสมณะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาในการที่จะรับมือกับน้ำท่วมบ้านราชค่ะ เพราะฉะนั้นฐานงานอาหารพิเศษนี้ไม่ใช่พิเศษเฉพาะอาหารนะคะ แต่เป็นความพิเศษของกำลังคนที่จะช่วยแก้ปัญหาชุมชนเราด้วย ดูหน้าตาอาหารนี่น่าทานนะคะ การทำงานถึงแม้ว่าจะมีหลายๆอย่าง แต่ก็มีความสงบค่ะ เพราะว่า แต่ละคนก็รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองได้ดีทีเดียว บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นราดหน้านะคะกำลังแพ็คราดหน้า ขออันนี้คืออะไรคะเพื่อความถูกต้องต้องถามคนทำก่อนนี่คืออะไรคะ
อันนี้ราดหน้าค่ะ
อันนี้คือราดหน้าเนาะ
ถ้าตรงนู้นกะเพราป่า
อยากถามหน่อยนะคะว่าทีมงานที่ทำงานตรงนี้เนี่ยนอนที่นี่หรือว่าไปกลับคะ
อ๋อตรงพวกหนูอยู่ที่ราชธานีอโศกค่ะ ไปกลับ
การทำใจในการที่จะต้องฝ่าสายฝนมาทำงานหรือว่าเจอปัญหาน้ำกำลังขึ้นตลอดเนี่ยทำใจยังไงบ้าง
ไม่ได้ทำใจเลยค่ะเพราะว่ามันพอได้ฟังว่ามันจะเจออุปสรรครู้สึกมัน พลังมันยิ่งดีดขึ้นมาค่ะ
ไม่มีท้อแท้ไม่มีกลัวไม่มีกังวลเลย
ไม่มีเลยค่ะ มีแต่รู้สึกว่าอุ๊ยมัน ได้ดึงพลังตัวเองออกมาใช้อีกเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็นั่งเรือออกมาเห็นทราบว่านั่งเรือแล้ว
นั่งเรือแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้เช้านี้มา2ลำค่ะ
มาเรือท้องแบนเหรอคะเรือท้องแบน
เรือท้องแบน2ลำค่ะก็มาประมาณลำละ12คน
ค่ะ
ก็มี
รู้สึกว่าประทับใจตรงที่ใจบอกว่าแม้จะเจอปัญหาและอุปสรรคก็ไม่รู้สึกกลัว แสดงว่า อุปสรรคก็ยิ่งทำให้เกิดการภาวะตื่นรู้แล้วก็จะต้องตั้งหลักเพื่อจะแก้ปัญหาร่วมกันเนาะ
ใช่
เมื่อวานนี้พายุเข้าอะค่ะพายุเข้าทำยังไงบ้าง
พายุเข้า ก็ต้องต่ำๆไว้ค่ะ เพราะว่าลมแรงลมแรงกว่าปกติที่เรา เดินทางนะคะ แล้วก็พอลมกรรโชกแรงเนี่ยเราต้อง เอาตัวเราต่ำๆไว้ เพราะว่าเราขึ้นรถไถยิ่ง ถ้ามีร่มมีอะไรนี่ร่มสะบัดขึ้นเลยค่ะ
โอ้คิดถึงนะคะ มืดก็มืด ฝนก็ตก พายุก็แรง แล้วพวกเราก็นั่งรถที่เป็นรถสาลี่ของรถไถนะคะ โอ้น่าประทับใจมากเลย เห็นพี่น้องมาทานอาหารเจเป็นจำนวนมากนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ประทับใจพี่น้องฐานนี้ยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ถ้างานเจก็รู้สึกว่าเรา ทิศทางของสังคมไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีความที่ตื่นรู้ในการที่จะลดละเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย โดยที่โชคดีตรงที่ตรงเนี้ยมีความรู้ให้ มีความรู้ความจริงให้ว่า กินเนื้อสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์มันต่างกันยังไง แล้วถ้าไม่กินเนี่ยเรากินไปเพื่ออะไรนะคะ อย่างที่หลวงปู่สอนว่าเรากินไปเพื่อลดกิเลส พอเขาเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความยั่งยืนมากกว่าที่เขากินเป็นเทศกาล
ค่ะ
แต่กินพอรู้ตรงนี้ก็น่าจะสะสมไปเป็นกินไป ตลอดไปที่เขาจะมีชีวิตอยู่
ใช่ เพราะว่าถือว่าเป็นการทำศีลข้อที่1ให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ทุกๆเข้าพรรษาเนี่ยภาวะของคนที่จะกินอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์จะมีมากขึ้น เมื่อมาใช้บริการอาหารเจที่ราคาถูกด้วย ก็เหมาะกับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เห็นอาป่าคิดว่าบรรยากาศที่พวกเรามาทำงานด้วยความสงบที่อุทยานบุญนิยมนี้มันก็ทำให้เกิดพลังความศรัทธาของชาวพุทธทั่วไปด้วย
หนูประทับใจฐานงานนี้เพราะว่าจริงๆประทับใจมาตลอดนะคะ เพราะเป็นน้องๆสัมมาสิกขาศิษย์เก่า โดยมีป้าดาวนานเนี่ยนำพาแล้วก็มีรุ่นพี่ คือมันเป็นจุดรวมของลูกหลานนะคะ ที่ให้เขาได้มาบำเพ็ญแล้วก็ มาได้มาเจอพี่เจอน้อง แล้วก็มาเป็นแบบอย่างด้วยค่ะ ว่านี่คือสิ่งที่รุ่นพี่เขาฝึกมาแล้วน้องมาเห็นเนี่ยน้องก็ได้ตัวอย่างที่ดีไป แล้วก็สะท้อนถึงการสอนของหลวงปู่ที่สร้างคน
ค่ะ
อย่างน้อยไม่ว่าลำบากยังไงเขาก็จะยังคิดถึงพี่ถึงน้องอยู่
ก็จะเห็นนะคะว่าศิษย์เก่าที่เพิ่งจบมาก็กลับมาเพื่อจะมาพบกับศิษย์เก่ารุ่นพี่แล้วก็มาร่วมกันทำงานเทศกาลกินเจร่วมกันนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะอาประทับใจรักพงษ์อโศกค่ะวันนี้พวกเราพาพี่น้องท่านผู้ชมมาเยือนที่หม่องอาหารพิเศษและเราก็ได้ฟังทัศนคติของคนทำงานนี่แหละค่ะชีวิตที่เป็นการทำงานเพื่อเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วยค่ะ